สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันยี่สิบสี่ กันอีกครั้งนะครับ คริสเตียน ท่านได้มีส่วนร่วมในพระลักษณะของพระเจ้า และพ้นจากความเสื่อมทรามในโลก ซึ่งเกิดจากการเป็นคนบาปแล้ว พระเยซูได้แบกบาปของมวลมนุษย์ไว้ และเป็นตัวแทนของมวลมนุษย์ ตายบนไม้กางเขน และถูกฝังไว้ในอุโมงค์ วันที่สาม พระองค์ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นจากความตาย ด้วยพระวิญญาณนิรันดร์ของพระเจ้า ที่ทรงประทานให้พระเยซูคริสต์ และเป็นวิญญาณนิรันดร์ที่พระเยซูคริสต์ได้แบ่งปันให้กับผู้เชื่อทุกคนได้รับส่วนของวิญญาณนิรันดร์นี้ด้วยเช่นเดียวกัน คือได้บังเกิดใหม่ ด้วยวิญญาณนิรันดร์ที่เราได้รับ เรียกกันว่าชีวิตนิรันดร์ โดยการเปิดใจรับเชื่อพระเยซู แล้วท่านจะได้รับชีวิตนิรันดร์ หมายถึงชีวิตที่เป็นของพระเจ้า เป็นพระลักษณะของพระเจ้า ชีวิตที่เป็นเหมือนพระเจ้า ได้เข้าส่วนร่วมในการเป็นหนึ่งเดียวกันกับวิญญาณของพระเจ้า ในพระธรรมสองเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สี่ได้บอกว่า โดยสิ่งเหล่านี้ พระองค์ได้ประทานพระสัญญาอันยิ่งใหญ่ และล้ำค่าของพระองค์แก่เรา เพื่อว่าโดยทางพระสัญญาเหล่านี้ พวกท่านจึงได้มีส่วนร่วมในพระลักษณะของพระเจ้า และพ้นจากความเสื่อมทรามในโลก ซึ่งเกิดจากตัณหาชั่ว ความบาปที่อยู่ในวิญญาณ ดังนั้น ตัวตนแท้จริงในวิญญาณของเรา ไม่ได้เป็นคนบาปสกปรก มีมลทิน มีกิเลสตัณหาทางฝ่ายเนื้อหนังเลย แม้แต่นิดเดียว ใช่หรือไม่ สภาวะที่เรามีส่วนร่วมในพระลักษณะของพระเจ้าที่เราเป็นอยู่นี้ เป็นอยู่เมื่อใด ต้องรอให้ตายจากร่างกายนี้ก่อนหรือ ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สิบเจ็ดได้บอกว่า เราเป็นเหมือนพระองค์ขณะดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้ พระเจ้าอวยพรครับ